ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ต้องรับบาป รับความซัดทอดและรับผิดชอบโดยไม่มีอำนาจเลย จะเหนี่ยวรั้งการกระทำของรัฐบาลหรือของสภามิได้เลย แต่ถ้ารัฐบาลทำอะไรที่ไม่ถูกใจคน ข้าพเจ้าก็ถูกติเตียนว่าทำไมปล่อยให้ทำไปได้ ทำไมไม่ห้าม ซึ่งเป็นของที่น่ารำคาญเต็มทน และบางครั้งหนังสือพิมพ์ที่สนับสนุนรัฐบาลก็ชอบพูดซัดทอดด้วยว่า ทรงเห็นด้วยและทรงยอมแล้ว และเมื่อคัดค้านให้เป็นผลจริงๆไม่ได้ แล้วยังซัดทอดกันอยู่อย่างนี้ ก็เป็นการหนักมือมาก ทรงเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้เป็นประชาธิปไตย ทั้งโดยนิตินัยและพฤตินัย ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ พระองค์มีพระราชประสงค์ให้แก้ไขเกี่ยวกับการตั้งสมาชิกสภาเสียใหม่ เพราะเท่าที่เป็นมา รัฐบาลมักเลือกเอาแต่พวกที่อยู่ในคณะราษฎร โดยไม่คำนึงถึงคุณวุฒิและความเหมาะสม ทรงเห็นว่ามาตรา สามสิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญไม่เหมาะสม เพราะพระราชบัญญัติใดที่พระมหากษัตริย์ทรงคัดค้าน สภาอาจยืนยันให้เป็นไปตามเดิม โดยความเห็นข้างมากเพียงเสียงเดียว จึงควรแก้ไขว่า ถ้าสภาลงมติตามเดิม โดยให้มีเสียงข้างมาก สามในสี่ ของสมาชิกทั้งหมด ทรงขอให้รัฐบาลทำมาตรา สิบสี่ ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญจริงๆ ได้แก่ ให้เสรีภาพในการพูด การเขียน การโฆษณา และให้เสรีภาพในการประชุมโดยเปิดเผย และการตั้งสมาคม ทรงขอให้ยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันรัฐธรรมนูญ เพราะมีวิธีการที่ขัดกับหลักเสรีภาพในร่างกายของประชาชน ทั้งยังทรงขออภัยโทษให้แก่นักโทษการเมือง ส่วนข้าราชการที่ถูกลงโทษ โดยถูกปลดออกจากราชการ เพราะเข้าข่ายต้องสงสัยว่าจะมีความผิดทางการเมือง หรือกล่าวร้ายต่อรัฐบาล ถูกตัดสิทธิ์รับเบี้ยบำเหน็จบำนาญ ขอให้ได้รับบำเหน็จบำนาญตามเกณฑ์ ข้าราชการที่ต้องสงสัยในข้อหาเป็นกบฏ และที่กำลังจะถูกฟ้อง ขอให้งดการฟ้องร้องจับกุม และสุดท้าย ขอให้รัฐบาลและสภาผู้แทน ให้คำมั่นเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าจะไม่ตัดกำลัง และตัดงบประมาณของทหารรักษาวัง ให้น้อยกว่าเท่าที่เป็นอยู่